ไม่ได้ให้ขึ้นมาแล้วเออแล้วก็ขี้ไ่มากิงรู้ว่าเวลาอบขับเรห้ามขับรเพราะว่ามันปัดได้ค่น้ฝปัด้ำา้ไม่ได้ขี้ไก่ขี้ไก่ไม่้ หนึนอหนดากคนเอะไรอะเอาฟิวเอาฟิวเนนอนยัง่นอนยังนอนแล้วยังตาเยอะมากตาหวมแล้วอ่ะเหมนจะมใหม่านอครับนวันปิงมินิฮารุปูงปิงปิงครับโอซากายใช่ใช่ ไปกินไปนไหมไปกินไหมไปกินน uh ี้แล so oh uh, ้วสองหายที่ไหนอะเื้อน้องมีจะถักไส์เล็กอย่งคะป็นเสือักไป็นเมื่อเช้าปนเดินเดินมาดูใช่ป่ะเมื่อเช้าอะนี่อยู่กับพี่ขอยู่ที่สยามอะที่เราเห็นแต่ว่า้วหาก็จะมีปอจ๊องฮารกร

พี่ว่าจะให้รถมแล้แต่ี่จะให้รถมาะรอแม่จับให้เรจะตัวทีะไม่มี่น่ทานเลยลับล้านถรงเลยกิวมกมปลาอมขับมากนลูกไม่เชยกินมีคนมองก่ย้ยนไ่อก่อนมินคืนนี้หลับด้วยนะลูกมินมินคืนนี้หลับด้วยนะลูก คุณดีบด้วยนะ